สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamนะครับเช่นเคยนะ คลิปนี้ผมพามาดูทีมงานของหัวหน้าโจยนะฮะ อ้าว ขึ้นไปทำอะไรบนแม็คโครล่ะ ไม่เคยนั่งแม็คโครหรือไง ฮะ เจ้ามอส กับหัวหน้าเย้ย ขึ้นไปดูอะไรกันน่ะ ไม่เคยเห็นเครื่องแม็คโครเลย ฮะมอส ไปดูอะไรครับ
มันโซล่ารั่วครับ
กองหรืออะไร
ตรงไอ้คอปั๊ม
ตรงคอปั๊ม
ตรงแป๊บ
ตรงแป๊บแป๊บน้ำมันโซล่ารั่ว อ๋อ ผมก็นึกว่าไม่เคยเห็นแม็คโครกันขึ้นไปนั่งกันไปดูเครื่อง แป๊บน้ำมันโซล่าเหมือนจะรั่วฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห แสบแก้วหูเลย อ่ะบรรดาหกล้อก็ จอดรอกันเลยนะสี่คัน สี่คัน นี่จอดรอเรียงคิวหลัง หัวหน้าเย้ยก็มีนะ เทพบุตรฟันหลอ นี่นี่กำลังคุยกันครับเพราะว่าพี่สมชายเราให้สองคนขึ้นไปดูครับว่า มาอะไรรั่ว เดี๋ยวเราถาม
ซื้อเบียร์ซื้อเหล้า
เอาแล้วแล้วสรุปแล้วเป็นไง ไปต่อไหมหรือว่าจะพอก่อน อ๋อต่อ เล็กๆน้อยๆมันรั่วซึมเล็กๆน้อยๆใช่ไหม
สองวันแล้ว สองวันแล้วไม่ได้งานเนี่ยเมื่อวานฝน
สองวันไม่ได้งานแล้วได้อะไรล่ะได้นอน
เมื่อวานฝนตกไม่ได้อะไรเลยได้จะข้าว
ไม่ได้ข้าวนึกว่าได้นอน
นอนไม่ได้
อ่ะ
ข้าวไอ้คันนั้นมาจากไหนอ่ะ
ทำไมแซงคิว แล้วเป็นไงไหวไหมอ่ะ มันรั่วแรงไหม เดี๋ยวถามก่อนดิมันรั่วแรงไหม ฮะ
มัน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 บิ้วนิดหน่อยหน่อย
อ๋อรั่วซึมนิดหน่อย
คนเป็นมันมันนก
อ่า ยังพอได้ใช่ไหม
ได้
สองวันแล้วฮะบอกไม่ได้งานเลย วันก่อน เจ้าคุณปู่งอแง เมื่อวานนี้ฝนตก เทพบุตรฟันหลอก็เลยบอกว่าไม่ได้งานมาสองวันแล้ว ได้อะไรล่ะ ไม่ได้งานน่ะ ได้นอนอ่าใจเย็นครับเดี๋ยวผมขอแป๊บหนึ่ง ขอเดินผ่านหน้ารถตัดหน้ารถก่อนแป๊บหนึ่งนะ ได้นอน ได้บรรทม อ่ะนี่ฮะเหลืออยู่แค่นี้แหละฮะ ดิน ไม่หมดสักที เหลือแค่กระจุกนี้กระจุกเดียวแหละมุมนี้มุมเดียวอ่ะ มันจะถึงร้อยเที่ยวไหม แค่กระจุกนี้ฮะ มันก็น่าจะสูสีนะ ประมาณร้อยเที่ยวได้อยู่ที่เหลือนี่ โอ้โหว่าจะจบงานวิ่งหกล้อดั้มสักหน่อยไม่จบสักทีฮะ อืม อ่ะสู้ต่อครับคุณปู่สู้ต่อ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็ได้ไปพักก็แหละ จบงานหลวงนี่สงสัยจะได้ไปพักหรือเปล่าเจ้าคุณปู่นี่ จะเอาเจ้าปีศาจนี่ไปตักลูกรังต่อฮะ อ่าอ่าทางนู้นไปไหนล่ะ ยังไม่พักเที่ยงเลยเดินแล้ว เดินหนีไปแล้วจะไปกลัวไปหาแฟนหรือไง เห็นกันทุกคืนแล้วยังเดินไปหาอีก นี่นะฮะเหลือแค่นี้แหละฮะตรงนี้ก็ตัดก้นบ่อให้ บันไดก็วางไว้นี่แหละพร้อมกิ่งไม้ ถูกแซงคิวครับ เทพบุตรฟันหลองผม ก็มัวแต่คุยเนี่ยเขาเลยแซงคิวไง อ่ะเต็มนะครับโอ้โหรู้สึกว่าเจ้าคุณปู่ วันนี้จะจัดหนักจัดเต็มเลยนะ โอ้โหโหเจ้าอาม ขึ้นแบบเนิบเนิบขึ้นแบบเนิบเนิบไปเรื่อยๆฮะ โอ้โหคันเมื่อกี้นี่ท่อแล้วให้ดังลั่นเลยฮะ อ่ะเจ้าคุณปู่ก็ตามสภาพนะมันก็ต้องมีอะไรรั่วซึมเป็นเล็กๆน้อยๆเป็นธรรมดาฮะ จะให้ไม่รั่วไม่ซึมเลยเหมือนรถใหม่มันเป็นไปไม่ได้หรอก สภาพแบบนี้ฮะ ก็ต้องมีนิดมีหน่อยฮะ นี่ว่าเลือรั่วนิดเดียวฮะรั่วนิดเดียว พอซึมซึม ยังทำงานต่อได้ต่อฮะ โอ้โหดินนี่ผมว่า สูสีมากเลยนะวันนี้ ไม่เสร็จวันนี้ก็พรุ่งนี้แหละ พรุ่งนี้ก็ต่ออีกสักหน่อยก็น่าจะเสร็จครับ สำหรับงานวิ่งดินหกล้อ เอาลงมาอีกแล้วลงมาอีกแล้วทำอะไรอะ เยี่ยว โอ้ เอาเอาจ้อๆอะไรตรงนั้นนะ ห้องน้ำมาอยู่ไกล โอ้โห อย่าหันมานะ เอฟ ซี บุญรอดจะบอกว่าเก้านิ้วอีก คนอะไรเยี่ยวใกล้ๆล้อรถข้างหน้าเลยโอ้โหดูแล อย่าหันมานะ เดี๋ยว เอฟ ซี ผมหลอนเลยคืนนี้ นอนผวาอีกว่าเห็นหนอนน้อย อ่ะ เยี่ยวเสร็จแล้วเอาตรงนั้นแหละ เออหันมานี่ เอฟ ซี บุญรอดเห็นนี่ตกใจนะพากันนอนควันผวาเลยคืนนี้ ว่าเจอผีหนอนเสื้อ เจอเจอตัวหนอนเจอตัวหนอนเข้าไปนอนกันไม่หลับเลย อ๋อได้ยินเสียงอะไรตอกแตกตอกแตก อ๋อตอกสลัก มกกลัวสลักเลื่อนสลักบุงกีนะ อ่ะซูมมาให้เห็นหน่อย นู่นหัวหน้าโจ้ยเรา กำลังตอกสลัก แกล้งเขามากเกินไปหรือเปล่าสลักเลยหลวม เลยเคลื่อน เออ เราก็นึกว่าเดินไปหาภรรยาไม่ใช่ไปเอาค้อนกับเหล็กส่งมาฮะมาตอกสลัก หัวหน้าโจ้ยเรา เสร็จแน่ๆฮะวันนี้การดึง slope ด้านนี้ฮะ ผมว่าเสร็จครับวันนี้ อ่ะมาดูทางด้านเจ้าคุณปู่ต่อ โอ้โหตักมาเลยหยุดเหมือนกัน รถก็จอดรออีกเหมือนกันครับ อ้าว ไม่ไปขับรถไถเหรอ วันนี้ไม่ไปขับรถไถเหรอ นั่นอยู่คอยฉีกตัวอยู่นี่ อ๋อแม่ให้มาฉีกตัว นี่ลูกชายหัวหน้าโจย กับเจพึ่งฮะ คนนี้แหละครับเป็นคนที่ขับรถไถลงภูเขา ตั้งแต่นั้นมาขยาดเลย แม่บอกว่าไม่ต้องขับรถไถแล้วฉีกตัวเอาดีกว่าลูก เล่นเอาซะพ่อกับแม่หัวใจจะวาย ขับรถไถตกภูเขา ภูเขาในที่นี้ก็คือกองดินนี่แหละฮะ กองดินเท่าภูเขานี่แหละตกลงไปฮะ เกียร์มันค้าง ว่าอย่างนั้นว่าเกียร์มันค้างฮะ เจพึ่งแล้วก็ทำกับข้าวครับก็เลย อาศัยช่วงนี้ให้ลูกชายมาฉีกตัวให้ก่อน ช่วยกันครับคนละไม้คนละมือ อ้าวรู้สึกว่า แขนตัวอาร์มของเจ้าคุณปู่ จะมีคราบมันๆนะโอ้แสดงซีลกระบอก ตัวปลายอาร์มนี่รั่ว นี่ รั่วครับ ผมก็มองไปเอ๊ะทำไมมันเงามันแท้อ๋อซีลกระบอกรั่ว ตั้งแต่มาอยู่เนี่ยน้ำมันไฮดรอลิกเจ็ดถังแล้วนะ ถังละประมาณยี่สิบลิตรหรือสิบแปดลิตรนี่แหละ ล่อไปเจ็ดถังแล้วนะเจ้าคุณปู่เนี่ย แสดงว่ารั่วหนักเกินไปหรือเปล่า นี่รั่วตรงซีลกระบอกปลายอาร์มนี่แหละ เดี๋ยวเราจะดูคันนี้เออ โอ้โหเจ้าอาร์มนี่ชอบทำอะไร ให้ผมตกใจอยู่เรื่อยเลย นี่ อยู่ทีมงานนี้ไม่ได้นะต้องคอยระหวาดระแวง ต้องคอยดูรอบๆด้านว่ามีอะไรมาไหม อ่าน่าจะพอแล้วนะ อ้าวพอแล้วครับพอแล้ว ยังไม่พออีกขออีกขออีกบุ้งกีหนึ่ง อ้าวแถไปให้อีกบุ้งกีหนึ่ง ดูดิใส่จนล้น ล้นข้างแล้วนะ โอ้โห แสบแก้วหูดีจังเลย นี่มาวันนี้จัดหนักจัดเต็มเลยเจ้าคุณปู่ให้หกล้อดั้ม อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ